เป็น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับผม
เอ่อ
เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ช่องเสียเบียร์ป่ะ
เอา เออ
เสียเบียร์ดัมเบียร์ดัมซิ่งเสียเบียร์ดัมซิ่ง
แมน โอ้ เป็นคนเปลี่ยนในห้องไหมจำอะไรไหม
โอ้ดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวมาดูเสี่ยท๊อปครับรีวิวรถเสี่ยเต้ยนะ
นี่ปัญหารถคันนี้ก็คือไปยกเครื่องไอ้ตัวนี้มา
อ่า
K K สิบสาม C
ซีคอม
เขามันเร็วเครื่อง
อ่า
เค สิบสาม C นี่รหัสเครื่องมัน เค สิบสาม C เนาะ
แมน
กี่แรง
ตัวนี้เป็นสามแปด
เค สิบสาม C สามแปดนะครับสามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับตัวนี้
ครับ อ่ะ
ปัญหาของเจ้าตัวนี้ก็คือพอ
ที่ไม่ได้กลับบ้านนะพี่น้องนะ
อ่า
ปัญหาที่มันไม่ได้กลับบ้านเนาะแม่เนาะ
เราอาจจะถามช่างหลายคนนะเพราะว่ารถคันนี้มันมีปัญหาที่เสี่ยเบียร์แก้ไม่ตกตอนนี้
<laughs> อืม
แต่น่าจะลูกเนี่ยเอาเดี๋ยวพูดไป
<laughs>
คือเทอร์โบมันขาด เทอร์โบมันมีปัญหาลูกแรก อาการของมันก็คืออย่างลูกแรก
ลูกแรกก็คือน้ำมันน้ำมันเครื่องขึ้นมาหน่อยครับ
น้ำมันเครื่อง
เพราะว่าเอ่อกองน้ำมันเครื่องมันตันครับ
อ๋อ ลูกแรกก็คือกรองน้ำมันเครื่องมันอาจจะไหลเวียน
มันตันเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับเสี่ยเต้ยจะเอาไปเปลี่ยนเองครับ
มันตัน มันไหลเวียนขึ้นมาไม่ถึงเทอร์โบ เพราะว่าเทอร์โบนี่มันอยู่สูง
แมน แล้ว
อาจจะดันขึ้นมาน้อย
อีกอย่างก็คือเอ่อ เบกเบเกตเบเกตเอ่อไม่ทำงานทำงานไม่เต็มที่อ่ะ แบบ คือมันคุมบูทไม่อยู่น่ะ
ตาฟังเสียงกันบ้าง
น่าจะเกิดจากอาการบูทไหลครับ ก็เลยพังครับลูกแรก
บูท โอมก็คือเวกเกียร์มันคุมไม่ได้
ใช่บูทไหลทีนี้
มันก็เลยเกินรอบมัน
ใช่ขาด แล้วทีนี้มาลูกที่สองนะพี่น้องนะ
อ่า
ลูกที่สองก็สำหรับผมเนาะผมเปิดดูก็เสี่ยเต้ยเปียวโบเล็กกว่าเดิมมาครับ ซึ่งแกนมันเล็กกว่าสามหุนนะครับ แกนมันเล็กจัดครับ เพราะว่าแกนเดิมมันห้าหุนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แกนเดิมห้าหุน แต่ลูกที่สองเปียวมาคือเล็กกว่าสามหุนนะพี่น้อง
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็คือ แกนมันใหญ่เท่านิ้วนิ้วชี้นะอันเดิมนะ
ใช่ อันใหญ่เท่านี้สิ
แล้วไปเปลี่ยนมาเท่านี้
ซ้ำเรียบนิ้วก้อยเจ้าเนี่ย
เนี่ย
เออ ข่อยมีในรูปอยู่
ทีนี้แรงบิดของใบเทอร์โบเท่าเดิม
แมน แมน
ใบเทอร์โบเท่าเดิม
รอบจัดของเขาอีก เพราะว่าโครงไอเสียเล็กกว่าเดิม เอ่อสิบซีซีนะพี่น้องนะ ก็แรงกว่าเดิม แต่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ไปกับเสี่ยเต้ยกับแกเอามาเนาะ ก็เลยใส่
โอ้เสียเต้ยไปเอามาเอง
แมน วิ่งได้เก้ากิโลนะพี่น้องนะ เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย
วิ่งออกไปจากนี่เก้ากิโล
ลูกที่สอง แมน
ขาดเลย
ขาดเลย ขาดแบบว่าได้ขับแห้งได้ขาดแบบแล่นไปเกียร์เกียร์หาแล่นธรรมดาวืดวืดวืดไปเนี่ย ดังปลั๊วบัดเดียวกับควนขมุงเลย ก็เลยเอากลับมาอู่ครับ
ทีนี้
ก็เลยรู้ว่าแกนมันเล็กครับ เพราะว่าใบใบหน้าก็ใหญ่ ใบหลังก็ใหญ่ แต่แกนเล็กครับพี่น้อง
อ๋อถอดออกแล้วจังไฟหู
แมนจะคอยหูว่าแกนมันหน่อย
ทีนี้ก็เลยมาจบอยู่ที่ไอ้ตัวนี้ก่อน
ลูกที่สาม
พอพอพอมาเป็นลูกที่สามนี่ก็ยังไม่ได้ทดลองอะไรมากมาย
ลูก ยังครับแต่ก็วิ่งวิ่งพอสมควรอยู่นะ อัด อัดก็ร้อยห้าครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ก็อัดดูก็บูทอยู่ที่ประมาณยี่สิบปอนด์นะครับ ตัวนี้ก็จัดเต็มครับ ลูกที่สามคือวัดบูทเกรดแยกครับ ครบหมดเลยครับ แรงดันน้ำมันเครื่องจัดเต็มครับรอบนี้
ผมยังไม่เคยขับรถคันนี้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าแตะนิดเดียวหลังติดเบาะเลย เค สิบสามมันหม้อน้ำเดิมตัวนี้
หมอน้ำมาน้ำเครื่องเลย
ฮะ
มาน้ำเครื่อง
หม้อเราหม้อน้ำเครื่องตัวนั้นอยู่ไหน
อยู่มันเอากระบาดเหรอ
โอ้ เป็นสีแดงเนาะ
แมน
เค สิบสาม ครับผมสามแปดแต่บล็อกเครื่องใหญ่นะตัวนี้นะ พี่น้อง
อืมดูเสี่ยท๊อปวิจารณ์ครับ
จะถือว่าจังได
อืมจวด
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงก่อนเดี๋ยวค่อยยกหัวขึ้นไปดูไอ้นี่
ฟังเสียงนะฟังเสียง
เออฟังเสียงก่อนค่อยยกหัวขึ้นไปดูเครื่องเพราะว่า ผมยังไม่ได้ฟังเสียงตั้งแต่อันแรก จนมาถึง
จนจนว่าลูกที่สามเนาะอาจจะมีลูกสี่นะพี่น้องนะ
เออ นั่นแหละปัญหาก็คือมันอาจจะมีลูกสี ผมก็เลยอยากให้พี่น้องช่วยพิจารณาช่วยเสี่ยเต้ยหน่อยปวดหัวมากตอนนี้ โอ้
เนี่ย
มันหลากเงี้ยพี่เดี๋ยวเวลาติดเครื่อง
แมนเพราะว่ามันต้องนับรอบเป็นลูกไง เป็นเฉพาะเป็นเฉพาะไอ้เคสิบสามรุ่นเดียวเด้ รุ่นอื่นบ่บ่เป็น นี่ครับเดี๋ยวเสี่ยท๊อปกำลัง ลองครับ ว่า เสี่ยท๊อปลองครับตอนนี้
ยังต่อคือดังดีแฮะ โอ้พี่แห้งอะแค่
บอกแล้วว่าบอกเลยว่า เอส เจ็ดร้อย ของเรานี่วิ่งไม่ทันรถเสี่ยเต้ยนะพี่น้องนะ
โอ
ผ้มบอกตามตรงเลย
น้ำมันมันสิบ่หันตะไคร้ลงหมดดิ
บอ แล่นมึงแล้ว แต่เราเติมพันหนึ่งไปหอดแล่นหอดสีเกตเนาะ
แค่ปวดนิดเดียวเอง
นี่ครับ แรงจัดครับ
รถมึงไม่แห้งกันเลย ต้นดูก็รู้นะว่าแรงไม่แรง เอาไปตั้งตรงเลยวะมันคงจะบ่เพียงวะ
ฮะ ไม่ใช่เลย
พอลองเอาตั้งแล้วยกหัวมึงรู้มันยกเดี๋ยวว่าจังหวะนี่
ได้
เออยกยกหัวให้ดู
มันต้องดับก่อน
อ่ามันต้องดับเครื่องก่อนนะ
หรือเปล่าวะ ไปกับว่าจักมาได้ดิ เจ้า เจ้าไอ้โปรเกตมันสิมันสิหลุด
เออ
เอออย่าอย่าดันมันแห้งเพราะว่ามันบ่ทันแน่น
เอาเอา เอาเอาเอา
ยกหัวเลยวะ
ยกหัวยกหัวดับเครื่องแล้วกันเลย
เดี๋ยวยกหัวดูครับ
มึงไปดับเครื่องอ่ะ
บอยกเดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวมาดู เสี่ยท๊อปวิจารณ์นะ
ว่ามันเป็นมากองมันหน่อย
ของไงอยู่ดิ
เครื่องมันขึ้นไงครับเนี่ย
ไงเนาะ
เดี๋ยว
ต่อไปเบื้องหางคุณ
ทำไม
เตรียมบึบครับเครื่องเครื่อง
อันนี้ว่าเทอร์โบที่ว่าเปลี่ยนมาใหม่
แมนโปรเกนมันซึมไปโปรเกนไอเสียมันซึมมาท่านเปลี่ยนไหม มันเอาโปรเกนเก่ามาใส่ไอ้โปรเกนใหม่มาเดี๋ยวมาเตยกำลังกลับไปเอาวะ สาเหตุที่ไม่ได้กลับบ้านทันทีครับพี่น้อง
เกียร์มาน้ำเครื่องเลยสิ
ฮะ
เกียร์มาน้ำเครื่องเลยสิเกียร์
บอเปลี่ยนไหม
เกียร์กับเปลี่ยนมาอีก
แมนเกียร์เก่ามัน ใส่แล้วมันไอเหยียบคาดบ่ได้มันยัน
รถเสียเต้ยกับรถเจ้าคันที่ตัวเดียวกันปะ
คนละตัว ของผมตัวใหม่กว่า
โอ้ เจ้าตัวไม่ค่อย
แมน
ตัวนั้นก็เคยเป็นโอเปียมาก่อน โอเปียหน้ายื่น
ก็ติดครับเสี่ยท๊อปครับอันนี้
เดี๋ยวเบียร์ ปักเอียบเลยว่ะ เต็มคันซี่เลย
แน่นเลยอ่ะ
แน่นเปี้ยเลย ล้วงมือเข้าไปไม่ได้เลยตรงเนี้ย
ว่างสองมือครึ่งอ่ะแล้ว
อ๋อมันต้องจอทะลุเต้าเนี่ยไปเลยว่างแท่นเครื่องมันน่ะ
บอ ที่จริงเจ้าเนี่ยมันเออแมนแทนเครื่องมันต้องเจาะทะลุเลย
ของมันนี่ลีกับเป็นยังสี่ป่ะ
แมนเป็นสีเลย
อ๋อ
ถ้าของพี่พี่สิบเอ็ดจะเป็นหู้นี่
เออ
แต่นี่เป็นเค
ของมันของมันของมันเป็นเดวูของมันเป็นเดวูกับยูฮูพี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวบู แมนก็แปลงดิแปลงแทนเอา
เดี๋ยวดูแจ๊สซี บี เอ็น สอง ซี พี ดี
ดูเสี่ยท๊อปรีวิวนะพี่น้องนะ
แจ๊สซี บี เอ็น เด้ บี เอ็น เนาะ เครื่องใหญ่
เสียงเงียบป่ะเจ้าวะ
เสียงอย่างดีวะ ไอ้นี่ล่ะไฟเขาก็ดีใช้น้ำดอกกันเจียมันขาดอีกเสียงทางนี้ดีวะเสียงไหม แรงบิดแรงอัดนะเพราะ มันมันมหาศาลมากเราปกติเนาะ รถรถปกติทั่วไปมันต้องกดจมเนาะอันนี้นิดเดียวเออเดิน ผมนี่ตกใจเลย รถคันเนี้ยถ้าขนรถจริงๆนะ ถ้าใส่รถร้อยยี่สิบ
ตก
ซีซีร้อยยี่สิบเข้าโค้งเนี่ยรถตกเลย มันเร็วเกิน
บอช่วงไงช่วงบิดไหมช่วงไงกระแทกไหม ปืดปืดเออนี่รถนี่ไหลเลย
เกี่ยวเรียกว่าเกี่ยว ลงอยู่เลย แรงบิดมันมหาศาลจริงๆนี้ นะครับแล้วก็ ไอ้เนี่ยไอ้ปัญหาเรื่องเทอร์โบ
อืม
ถ้าแรงบิดมันเยอะอย่างนี้นี่อันตรายต่อเทอร์โบแน่นอน
แมน
เครื่องมันขึ้นเร็วรอบมันขึ้นเร็วจัดนะครับ นี่แหละลองลองให้คำนิยามมานะครับท่านใดที่มีความรู้เรื่องไอ้ตัว เค สิบสาม ซี ตัวนี้สามแปดนะครับ ว่าทำไมเนี่ยรอบมันถึงขึ้นเร็วแต่การถามว่าเราทำผิด ของเดิมมันไหมทำเพราะว่าเราไป remap มา
แม่น
เราไป remap เราปลดคันอ่า อี จี อาร์ เราปลดอะไรออก แล้วก็อาจจะเติมน้ำมันเยอะเกินไปทำน้ำมันให้มันลงเยอะ ทีนี้ก็จะลองลดมันลงนิดนึงถ้ามันจบ เคสนี้ก็จะเป็นเคสศึกษาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะ
อืม
อันนี้บอกกันไว้ก่อน
ฟังครับฟังเลยนะพี่น้องนะ
ผมไม่ได้เก่ง เราไม่ได้เก่ง
อืม
ไม่มีใครเก่ง แต่นี่คืออาจารย์ นะครับผิดต้องแก้นะครับคือครู นะครับ นะ เนาะ รถเสี่ยเต้ยก็ ถามว่าแรงไหม ตอนนี้ก็ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเลยบอกเลยครับว่าหนึ่งในสิบสองล้อเลยครับ
ตอนนี้ยืนหนึ่งของพวกกลุ่มของพวกเราเนี่ย
เก่า เก่าแต่เก่าอ่ะ
อ่ากลุ่มของพวกเรานี่คือยืนหนึ่งถามว่าแรงกว่าคันอื่นในประเทศไหมมันมีคันแรงกว่านี้แต่ว่ายืนหนึ่ง
ดับเครื่องครับ
มานะครับ ข้างหลังนี่น่าจะ สองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่แหละยางของผมนี่แหละของข่อยซ้ำนี่แหละเดี๋ยวเบียร์
อืม
ที่อยู่ข้างหลังรถ
กันนั่นแหละก็เลยว่าเสียเอากับเสี่ยตินผู้ละกู้นี่คู่หลังนี่
ท่านคอยเอาไส้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
จะอยู่ตรงนี้แหละ
เอากับเสี่ยตินผู้ละคู่
แล้วก็ข้างหลังก็ตามไปด้วยยางเก้าร้อย เอาบอกเสกนี่ใส่จริงๆวะ
หืม
มันก็เอายางกระทะธรรมดามาติดใส่กับมีเนียมมันดีวะ
จักแล้ว
อันนี้มันถือว่าเป็นหล่อจักเนาะ
แมน
อันนี้เป็นหล่อตาม เป็นเผาเดียว นี่ก็สองเจ็ดห้าครับ มันจะมีเล็กกว่านี้อีกเนี่ย สองเจ็ดศูนย์เนี่ย
แม่นบ่
อยู่อูสุพรรณ
อืม
น้อยก็นี่อีก สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสิบยี่สิบสองจุดห้า โอ้ เล็กกว่านี้อีกนะ ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยยางตัวนี้มันจะอยู่ยางแปะยางเก้าร้อยยางเก้าร้อยของอันเนี้ยเท่ากันยางเก้าร้อย นะสูสียางเก้าร้อย แต่ถ้าไอตัวหนึ่งเล็กกว่านี้ไปอีกก็น่าจะเปรียบไปได้แปดสองห้าขอบยี่สิบเล็กกว่านี้ลงไปอีกบางกว่านี้อีก ไปไปเห็นแล้วสินน้อยนึง ขอบนะเหมือนเหมือนรถเอ่อ รถพวกรถแต่งอะแม็กใหญ่ยางเล็ก นะครับ โอเค รู้แล้ว
หูแล้ว
รู้พอรู้นิดนึง ว่ารถเสี่ยเต้ยนี่ ผมมากดดูผมรู้เลยว่ารถเสี่ยเต้ยนี่แรง
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะเอ่ออย่าลืมนะครับพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ่อช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับซึ่งเพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมครับฝากติดตามด้วยนะพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อพี่น้องเด้อก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับเนาะทางทีมงานอู่เราจะทำอะไรบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลำลาพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีครับ